บรรยากาศที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการภายหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาภาพรวมคลี่คลายลงแล้วโดยตลอดทั้งคืนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานในพื้นที่ได้ระดมเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำอย่างเต็มกำลังทำให้ขณะนี้ภายในบริเวณนิคมอุตสาหกรรมบางปูจุดที่มีน้ำท่วมขังสูงก่อนหน้านี้อาทิบริเวณเขตประกอบการเสรีน้ำแห้งและกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วทำให้บริษัทต่างๆเริ่มกลับมาเปิดทำการอีกครั้งโดยให้พนักงานเข้ามาภายในพื้นที่เพื่อทำความสะอาดสถานที่พร้อมเร่งสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นนางสาวปิยมาศแจ้งประจำพนักงานบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดบอกว่ารถยนต์ของตนเองได้รับความเสียหายจนไม่สามารถใช้งานได้ซึ่งขณะเกิดเหตุกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงงานจึงไม่ทราบเหตุล่วงหน้าอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ได้คลี่คลายลงแล้วและสามารถกลับเข้าทำงานได้ตามปกติแล้ว
ทำงานอยู่ข้างในบางทีเสียงข้างในมันเสียงไม่ค่อยมี แต่แล้วพอทีตกมาแต่ได้ยินเสียงฟ้าร้องนี่ก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าฝนมันตกตั้งแต่เมื่อหัวค่ำแล้ว แต่พอตกหนักปุ๊บออกมาประมาณตีสองเริ่มตกหนักก็เลยออกมาดูน้ำมันขึ้นสูงแล้ว ไม่ทันแล้ว <laughs> พอออกมาก็รู้ว่ารถ เรียบร้อยแล้ว
สำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนอกนิคมอุตสาหกรรมบางปูอาทิอำเภอเมืองสมุทรปราการอำเภอบางบ่ออำเภอบางพลีและอำเภอบางเสาธงเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังเข้าดูแลด้านชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารมอบให้แก่ประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นอย่างไรก็ตามหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มสถานการณ์จะคลี่คลายลงเช่นเดียวกันนอกจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เร่งสำรวจพื้นที่และฟื้นฟูเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยเร็วที่สุดเอกวินกากนิกรายงานจากนิคมอุตสาหกรรมบางปู